ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่สาม ข้อที่สิบหก ฉบับ เอ็ม เอ พี ซี พระองค์พระเจ้าถูกทำให้มองเห็นในเนื้อหนังของมนุษย์ ทรงได้รับการพิสูจน์ว่าชอบธรรมและพิสูจน์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถูกเห็นโดยเหล่าทูตสวรรค์ ถูกเทศนาในหมู่ประชาชาติ ถูกเชื่อในโลก และถูกรับขึ้นไปในพระสิริ หนึ่งทิโมธีบทที่สาม ข้อที่สิบหก ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี พี่น้องขาข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราทำให้เราไม่สงสัยเลยว่าพระเยซูคริสต์คือใคร พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงปรากฏให้เห็นในเนื้อหนังของมนุษย์ ทรงได้รับการพิสูจน์ว่าชอบธรรมและพิสูจน์โดยพระวิญญาณ ถูกเห็นโดยเหล่าทูตสวรรค์เห็น ถูกเทศนาในหมู่ประชาชาติ ถูกเชื่อในโลก และถูกรับขึ้นไปในพระสิริ ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง สิ่งนี้ทำให้นึกถึงเรื่องราวของการดำเนินคดีอย่างเร่งรีบกับพระเยซูในพระธรรม มาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หกสิบถึงหกสิบสาม มหาปุโรหิตสมคบคิดกับสภาชาวยิว เพื่อหาหลักฐานปรักปรำพระเยซู เพื่อที่พวกเขาจะได้ตัดสินประหารชีวิตพระองค์ แต่ไม่สามารถพบหลักฐานใดๆ นอกจากนั้นพวกเขาถามพระเยซูว่า ท่านคือพระคริสต์พระบุตรของผู้สมควรแก่การนมัสการหรือ คำตอบของพระเยซูนั้นไม่คลุมเครือและชัดเจน พระองค์ตรัสว่าเราเป็นและท่านทั้งหลายจะเห็นบุตรมนุษย์ประทับข้างขวาของผู้ทรงฤทธิเดช และเสด็จมาในเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงตัดสินประหารชีวิตพระองค์และจับพระองค์ไป เพราะว่าพระองค์กล้าที่จะเป่าประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้าในเนื้อหนังของมนุษย์ แต่นั่นคือสิ่งที่พระองค์เป็น การพูดว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า หมายถึงพระองค์เป็นพระเจ้าในเนื้อหนังของมนุษย์ พระเจ้าเสด็จมาหาเราในร่างมนุษย์ นั่นคือสาเหตุที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน จึงไม่น่าแปลกใจที่เปาโลกล่าวว่าความบริบูรณ์แห่งความเป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพ นั่นคือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสิ้นแห่งความเป็นพระเจ้า พำนับอยู่ในพระเยซูคริสต์ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้านะคะ พี่น้องคะ เมื่อคุณยืนอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า คุณจะไม่เห็นแสงที่ทำให้ไม่เห็นเหมือนที่เป็นพระบิดา แล้วพระเยซูเจ้าจะยืนอยู่เคียงข้างพระองค์บนพระบัลลังก์ คุณจะไม่ได้เห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนนกบนพระบัลลังก์ด้วย ไม่ พระเยซูอยู่บนพระบัลลังก์ และพระบิดาอยู่ในพระองค์ พระองค์เป็นร่างที่สมบูรณ์แห่งความเป็นพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่ปรากฏในร่างมนุษย์ ถูกเชื่อในโลกนี้และถูกรับขึ้นไปสู่สวรรค์ พระนามของพระองค์ช่างดีเลิศยิ่งนักในแผ่นดินโลก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นร่างที่สมบูรณ์แห่งความเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์นมัสการพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น และขอบพระคุณที่เปิดเผยตัวเองต่อคริสตจักรของพระองค์ พระสิริของพระองค์ดำรงเป็นนิจ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์